สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 93 พืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็เป็นประเด็นของมังคุด ในส่วนของมังคุดนั้นก็จะเป็นเรื่องของมุมมองในการที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับ ก็ถามว่าหมอทุเรียน มังคุดจะเป็นอย่างไร คือต้องเข้าใจครับว่าในพืชเศรษฐกิจทุกชนิดเนี่ยเราให้น้ำหนักความสำคัญ แล้วก็เขาเป็น ในส่วนของพืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออก รวมถึงเป็นราชินีแห่งผลไม้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะทำให้มังคุด เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ เราคงไม่พูดถึงคำว่ามังคุดคุณภาพนะครับ คือคำว่าคุณภาพนั้นเป็นคำพูดที่หลากหลายเกินไป ไม่สามารถสรุปได้ แต่ ในคลิปนี้จะมุ่งไปประเด็นว่าเราจะทำการผลิตมังคุดอย่างไร ที่จะทำให้มีรายได้และเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ได้อย่างดี เป็นรายได้ต่อเนื่อง มีรายได้ทุกปี พี่น้องก่อนครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราลองมานึกถึงในภาพ เราจะทำการผลิตมังคุดออกมาแล้ว เราก็จะจำหน่ายเป็นในลักษณะอย่างมังคุดรวม เราก็จะมีราคาที่อ่อนตัวลง ราคาที่ไม่ได้สูงสุด เราจะมีมังคุดดำ มีมังคุดลาผิวลายนะครับ เป็นมังคุดราดำ เป็นมังคุดหูแห้ง หรืออย่างไรก็ตาม อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่ เป็นภาพการตลาด แต่ถ้าเราทำการผลิตมังคุดได้สวย มังคุดผิวนวล มังคุดหูเขียว มังคุดผลโต เราแยกไปจำหน่าย เพื่อการส่งออก ก็จะเป็นมังคุดที่ มีรายได้ที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกัน ในส่วนของการผลิตมังคุด บางครั้งเราต้องเข้าใจว่า เมื่อใดก็ตาม ที่เราทำมังคุดออกมาในช่วงที่ ผลผลิตมีน้อย ราคาก็จะสูงสุด อย่างในปีที่ผ่านมานะครับ หรือหลายๆ ปีเราก็จะเห็นว่ามังคุด 200 กว่าบาท 100 กว่าบาท ลงมาจนเหลือ 60-70 บาทต่ำสุดกับมังคุดเพื่อการส่งออก ครั้นพอเข้าถึงฤดูกาลก็จะกลายเป็นในระดับ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม นี่คือในส่วนของประเด็น เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถทำการผลิตมังคุดให้ทยอยออก และทยอยเก็บเกี่ยว และออกในช่วงที่เพื่อนชาวสวนไม่มี ราคาก็จะสูงสุด แต่ถ้าเราทำการผลิตมังคุดออกมาแบบธรรมชาติ จำนวนดอกมาก ผลผลิตมาก มีผลขนาดเล็ก สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือการเก็บเกี่ยว ยิ่งถ้าเป็นมังคุดที่หลายท่านครับไปดูในเพื่อนชาวสวนเขาบอกโอ้ยดอกดกผลเยอะดีเหลือเกิน สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือโรคที่เราเก็บเกี่ยวไม่ทันจะกลายเป็นมังคุดดำ มูลค่าหรือรายได้ก็จะลดลง เพราะฉะนั้นลองมาดูในมุมมองหรือแนวคิดที่ผมจะนำเสนอให้เป็นสาระความรู้ความเข้าใจว่าเราจะทำการผลิตมังคุดอย่างไรจะทำให้ก่อให้เกิดรายได้ ผมยกตัวอย่างจากสถิติงานที่เรามีการศึกษาวิจัยเลยนะครับเราทำมาอย่างต่อเนื่องจากการร่วมมือกันในส่วนของบริษัทเจียไตร้านชัยพฤกษ์และตัวในส่วนผมเองรวมถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในเขตพื้นที่ตำบลตะปอนอำเภอขลุง เราลองยกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าเรามีมังคุด1แปลง ในจำนวน100ต้นเนี่ย ถ้าถึงเดือนพฤศจิกายน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่จะเราเห็นว่าตุลาคมพฤศจิกาจะแตกใบอ่อน แล้วก็ในขณะเดียวกันในมังคุด100ต้น เราจะมีมังคุดที่เป็นใบแก่ซึ่งมังคุดใบแก่นี้ได้เกิดการแตกใบอ่อนเมื่อเดือนมิถุนายนในฤดูกาลที่ผ่านมา มังคุดเหล่านี้สามารถที่จะออกดอกให้กับเราได้ในเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมต้น เราจะได้ดอกรุ่นแรก ในส่วนของ กลุ่มใบที่2ในจำนวน100ต้นเนี่ยเราอาจจะมีมังคุดที่แตกใบอ่อนจากการกระตุ้นหรือการชักนำให้เกิดการแตกใบอ่อนมาในเดือนกันยาในเดือนตุลาเราก็จะมีมังคุดที่เป็นใบเพสลาด ซึ่งมังคุดที่แตกใบอ่อนตรงนี้เนี่ยจำนวนหรือ ปริมาณต้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ 20% แต่สถิติที่เราเก็บคือ 20-30% มังคุดเหล่านี้ เราก็จะดูแลบริหารจัดการให้ความสมบูรณ์แล้วเขาก็จะออกดอกได้ในเดือนมกราคม และในส่วนของที่ มังคุดที่เป็นมังคุดธรรมชาติ เราจะพบเห็นการแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมอย่างเช่นฤดูกาลปีนี้มังคุดต้นที่ไม่ออกดอก หรือเจอฝนตก จากใบแก่ก็จะแตกใบอ่อนก็จะมีตัวเลขสถิติคือ 40% บ้าง 50% บ้างในปีการผลิตนี้เป็นถึง 80% ครับ เพราะว่ามังคุดที่จะออกดอกเล็กน้อยแล้วก็มารวมกันเป็นการแตกใบอ่อน นี่คือส่วนที่เราอยากจะให้ท่านเห็นภาพ และมังคุดเหล่านี้บางท่านอาจจะท้อแท้อาจจะอ่อนล้าในเรื่องของกำลังใจต้นทุนก็เลยปล่อย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่าง แต่นำเรียนว่าถ้าเรามีมุมมองตรงนี้ในเรื่องการบริหารจัดการ เราจะได้ดอกของมังคุดในเดือนกุมภาและเดือนมีนาคม ถ้าท่าน มองในตัวเลขทั้งหมดเหล่านี้เราจะมีมังคุดเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนมีนาคมปลายครับ ก็คือใบแก่ มีนาคมปลายเมษามาถึงพฤษภามาถึงมิถุนา และอาจจะไปถึงกรกฎาเท่ากับว่าเรามีมังคุดเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมด4เดือน นี่คือประเด็นสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการเก็บเกี่ยวตรงนี้ก็คือเป็นมังคุด ที่ ค่อยทยอยออกสู่ตลาดและทยอยเก็บเกี่ยวเราจะใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยวได้อย่างมีคุณภาพ คือเก็บเกี่ยวทัน ปัญหามังคุดดำก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนในด้านของรายได้เราก็จะมีรายได้เป็นไปตามลำดับก็คือ เดือน มีนาคมปลายเมษาราคาสูงลงมาพฤษภาก็อ่อนตัวลงมิถุนาก็ต้องดูตามแต่ละปีต่อไป ทีนี้เราก็ต้องมาดูในลักษณะของโดยธรรมชาตินะครับ พฤติกรรมโดยธรรมชาติผมอยากจะเรียนว่าในภาคตะวันออกเราเนี่ยจะมีมังคุดที่ออกดอกเดือนพฤศจิกาเป็นรุ่นที่1เดือนธันวาคมเป็นรุ่นที่2เดือนมกราคมเป็นรุ่นที่3และเดือนกุมภาพันธ์เป็นรุ่นที่4อันนี้คือสถิติ แต่ความจริงแล้วบางครั้งเราอาจจะมีมังคุดที่ออกดอกในเดือนพฤศจิกา ถึงธันวาต้นเป็นรุ่นที่1แล้วก็เดือนมกราคมเป็นรุ่นที่2กุมภาพันธ์เป็นรุ่นที่3ก็ได้ในบางปี แต่ทั้งนี้ ท่านต้องเข้าใจว่าการออกดอกของมังคุดขึ้นอยู่กับอายุของใบ ให้ทวนอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนเมื่อมิถุนายนในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาจะออกดอกได้รุ่นที่1ดังนั้น สิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจต่อก็คือถ้ามังคุดออก ใบอ่อนเมื่อไหร่เราก็จะต้องดูแลบำรุงต่อไป เพราะในส่วนของพฤติกรรมการผลิตมังคุด มันจะต้องกลายเป็นในลักษณะการผลิต เพื่อที่ก่อให้เกิดรายได้ คงไม่ได้พูดถึงคำว่าคุณภาพหรอกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือมังคุดจะต้องเป็นมังคุดผลโต หูเขียว ผิวนวลหรือผิวลายหรือมันลาย สิ่งที่สำคัญต่อมาคือจะต้องเป็นมังคุดที่อยู่ภายใต้ร่มเงาคือหลังจากออกดอกต้องมีการแตกใบอ่อนต้องมีการให้น้ำและธาตุอาหารอย่างดีก็จะกลายเป็นมังคุดผลโตหูเขียวมีคุณภาพ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นมังคุดที่ผลดก ดอกช่อออกนอกทรงพุ่ม ก็จะกลายเป็นมังคุดผิวลาย ผมอธิบายย้ำตรงนี้ว่าถ้าในกรณีที่ออกดอกนอกทรงพุ่ม ไปพบการทำลายของเพลี้ยไฟบวกกับความร้อนของแสงแดดก็จะกลายเป็นผิวกลาก เมื่อไปเจออากาศร้อนแห้งแล้งหนักๆก็จะกลายเป็นมังคุดก้นจีบ นี่แหละครับคือประเด็นที่ มีผล ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจในภาพแนวคิดตรงนี้ มังคุดดกเกินไป ก็เป็นผลเสียมังคุดออกดอกน้อยเกินไปก็มีผลต่อปริมาณผลผลิต เรามีงานศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ดำเนินการทำการวิจัย ใน งานวิจัยการผลิตมังคุดคุณภาพตามแบบฉบับเจียไตเนี่ย เราจะเห็นภาพครับ ว่า ในการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภาถึงมิถุนาที่ผมย้ำแล้วว่า4เดือน เรามีผลผลิตในส่วนของ มังคุดถึง17ตันเศษ เป็นมังคุดที่คัดตกเกรดแล้วประมาณ3ตันกว่า เราได้มังคุดคุณภาพ15ตันนะครับเพราะฉะนั้น ให้เห็นภาพตรงนี้ว่าเรามีมังคุดที่มีผลโต แรงงานเก็บเกี่ยวทัน มังคุดก็จะกลายเป็นมังคุดที่มีคุณภาพ ราคาเฉลี่ยนั้นอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละปีนะครับอย่างในปี 2561/62 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ56บาท เพราะฉะนั้นผมเลยย้ำว่ามังคุดที่จะเป็นผลโตก็ต้องมาจากใบที่มีคุณภาพดอกโต ผลจะใหญ่ และกรณีของผิวที่อยู่ภายใต้ทรงพุ่ม อาจจะมีปัญหาราดำแต่เขาจะเป็นผิวที่มีความสด เป็นผิวนวล สีเขียวของผลมังคุดมาจากคุณภาพของใบที่แตกใบอ่อนหลังจากออกดอกก็จะเป็นตัวพรางแสง ดังนั้นไอ้สูตรสำเร็จต่างๆเหล่านี้นะครับจะเป็นส่วนที่จะช่วยเสริมด้านคุณภาพทั้งสิ้น เราจึงต้องนำเอาข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการ อย่างในกรณีเวลาที่เรามีการจัดจำหน่าย ในการจัดจำหน่ายเนี่ยถ้าเราเทเป็นมังคุดเทเราก็ทราบดีครับว่าเราจะได้ราคาได้แค่20 20 30 บาทเศษ ยามที่มังคุดไม่มี ราคาก็จะสูงแต่มังคุดที่เข้าสู่ตลาดก็จะราคาอ่อนตัวลงเพราะฉะนั้น ในหลักการการผลิตมังคุดก็คือต้องทำให้มังคุด นอกจากผลโตหูเขียวผิวสะอาดแล้วก็ต้องออกผลผลิตมาในช่วงที่ผลผลิตไม่มี อย่างกรณีการ ที่เราทำผลคุณภาพ บางครั้งอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆยามที่ไม่มีผลผลิต การส่งออกก็สามารถจำเนินไปได้อย่างกรณีในภาพเราก็เห็นว่าถ้าผลโตนั้นน้ำหนักตั้งแต่150กรัมถึง170กรัม ถ้าเป็นมังคุดที่เป็นมังคุดผิวดำ บางครั้ง ในส่วนของราคาหรือมูลค่าก็จะอ่อนตัวลงกลายเป็นมังคุดที่อีกราคาหนึ่ง ดังนั้น ปริมาณผลผลิตที่ทยอยออก กับมังคุดที่ได้ขนาดน้ำหนักได้คุณภาพรวมถึงสิ่งที่สำคัญครับแรงงานในการเก็บเกี่ยวได้สม่ำเสมอต่อเนื่องและก็มีคุณภาพตรงนี้ จะทำให้เรานั้น มีรายได้ที่สูงขึ้น เราลองนึกถึงภาพครับว่าถ้าเราเก็บเกี่ยวมังคุด1ผลที่50กรัม 50กรัมเนี่ยเราต้องใช้ถึง20ครั้ง แต่ถ้าเราทำการเก็บเกี่ยวมังคุดแค่8ผลหรือ9ผล เป็นมังคุดที่เป็นผลโต เราใช้แรงงานแค่8ครั้งหรือ9ครั้งเราจะได้มังคุดต่อ1กิโลกรัม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เป็นแนวคิดมุมมองในการที่จะมองมังคุดไปข้างหน้า อย่าลืมนะครับ มังคุดจะออกดอกได้จะต้องมาจากอายุของใบ ดอกที่จะใหญ่ดอกที่จะโตผลที่จะโตก็ต้องมาจากดอกเดียว ดอกเดียวต้องมาจากคุณภาพของใบ และในส่วนของอายุคุณภาพการเก็บเกี่ยว ต้องทยอยออกทยอยเก็บเกี่ยวและ ก็จะได้เป็นมังคุดที่มีคุณภาพนี่คือแนวคิดหรือมุมมองสำหรับท่านที่ได้สอบถามว่ามังคุดจะมีโอกาสในเรื่องของ การตลาดหรือไม่ก็ตอบได้ครับว่า เขาเป็นราชินีแห่งผลไม้ย่อมเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกยังคงมี อนาคตต่อไปอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะมีมุมมองหรือมีแนวคิดในการผลิตมังคุดอย่างไรนี่คือสาระสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ